สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สัญญาณตัวเลขทางเศรษฐกิจในฝั่งของยูโรโซนยังคงฟื้นตัวต่อนะครับ เห็นได้จากตัวเลขดัชนี PMI ขั้นต้น ที่ใช้เป็นตัวบ่งชี้สภาวะทางเศรษฐกิจโดยรวมของภาคการผลิตและภาคการบริการ ซึ่งตัวเลขประจำเดือนเมษายนออกมาอยู่ที่ 54.4 เพิ่มขึ้นจากระดับ 53.7 ในเดือนมีนาคม และเป็นการทำ Record High สูงสุดในรอบ 11 เดือนครับ โดยภาพรวม PMI ที่ดูดีขึ้นนั้น ได้แรงหนุนจากตัวเลขภาคการบริการที่ปรับสูงขึ้นจากความต้องการของผู้บริโภคที่ยังคงจับจ่ายใช้สอยต่อไป แม้ว่าในยุโรปจะมีค่าครองชีพที่สูงก็ตาม และจากภาคการก่อสร้างที่ฟื้นตัวได้แรงครับ ซึ่งด้วยตัวเลข PMI ที่ปรับเพิ่มขึ้นนี้เองทำให้ประเมินได้ว่า GDP ไตรมาส 2 ของยุโรปปีนี้ น่าจะยังมีทิศทางเป็นเชิงบวกได้ต่อ และการประกาศตัวเลขของ GDP ไตรมาสแรกในสัปดาห์นี้ที่คาดว่าจะขยายตัวได้ราว 0.2% Q on Q จะเป็นปัจจัยสนับสนุนแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.5% ในรอบการประชุมธนาคารกลางยุโรปที่จะถึงนี้อย่างมากครับ อย่างไรก็ตามจะต่างกับภาพรวมการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่มีแนวโน้มจะลดลงในข้างหน้านี้ครับ สำหรับสัญญาณตัวเลขทางเศรษฐกิจในฝั่งของจีนมีทิศทางดูดีขึ้นเช่นกันครับ โดยตัวเลข GDP ไตรมาสแรกของปี 2023 ขยายตัว 4.5% year on year สูงกว่าที่ตลาดคาดที่ 4% และเป็นการเร่งตัวขึ้นจาก 2.9% ในไตรมาสก่อน โดยได้แรงหนุนจากผลของการยกเลิกมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดที่ทำให้เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเห็นได้จากโดยเฉพาะในภาคการบริการที่สามารถเติบโตดีที่สุดในรอบ 18 เดือนที่บวก 5.4% ด้วยกันครับ มากไปกว่านั้น ปัจจัยหนุนการเร่งออกพันธบัตรรัฐบาลท้องถิ่น และการคลี่คลายของปัญหาในภาคอสังหาที่เริ่มส่งสัญญาณดีขึ้น ถือได้ว่าเป็นอีกแรงที่ช่วยหนุนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเช่นกันครับ ในอีกมุมหนึ่งจะเห็นได้ว่าอุปสงค์โลกเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้น หลังสถานการณ์ห่วงโซ่อุปทานทยอยคลี่คลายครับ ซึ่งอาจสะท้อนจากดัชนีความกดดันของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ซึ่งตรงนี้คาดว่าจะช่วยหนุนภาคการส่งออกของจีนในปีนี้ได้บ้างด้วยครับ และด้วยปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ส่งผลให้ตลาดปรับประมาณการเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันตลาดคาดเศรษฐกิจจีนในปี 2023 จะขยายตัวได้ที่ 5.3% และศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่าจีนจะสามารถเติบโตได้ 5.2% ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ทางการจีนตั้งไว้ที่ราว 5% และด้วยเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้นนี้ทำให้ตลาดมองว่าธนาคารกลางจีนอาจตัดสินใจปรับลด RRR ลงอีก 0.25% ในช่วงไตรมาส 3 เพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องให้กับภาคเศรษฐกิจจริง ตามนโยบายของทางการครับ อย่างไรก็ตามครับ เศรษฐกิจจีนในปีนี้ยังคงเผชิญกับความเสี่ยงที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ อาทิข้อแรก ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นต่อเนื่อง ข้อ 2 การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกจีน รวมถึงประเด็นภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคาอยู่แม้ว่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว และข้อ 3 ปัญหาเกี่ยวกับหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่น ซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการจีนครับ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเราเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70% ข้อ 2 แนะนำทยอยเข้าลงทุนในกลุ่ม Income จากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ใกล้จะถึงจุดสูงสุดของวัฏจักรรอบนี้แล้วครับ ซึ่งกลุ่ม Income นอกจากจะได้รับประโยชน์จาก bond yield ปัจจุบันที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงแล้ว อาจได้รับปัจจัยบวกเพิ่มเติม หากอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 นี้ และข้อสุดท้ายครับ กระจายการลงทุนเพิ่มเติมด้วยกลุ่ม Uncorrelated ที่สามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ผ่านกลยุทธ์แบบ hedge fund ด้วยการซื้อและขายหุ้นสหรัฐ และค่าเงินประเทศต่างๆ ผ่านกองทุน ASP Legacy และกองทุน Dow FX Alpha ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking